จุดใหม่ป่ะนี่
เฮ้ยเฮ็ดหยังกัน เบิ่งเด้อพี่น้องน้ำแตกน้ำแตน โอ้ยน้ำแตกน้ำแตนเลยบาดนี้พวกนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเฮ็ดหยังกัน
แตกให้บ่ล่ะ เอามือออกเด้อเอามือออกเด้อ
เออ โอเค
พี่พี่
หัน
ฮานฮาน
มี
สร้างเฉพาะกิจ
ตัวนี้ตอกลงเลยตัวนี้เลย
เขาทำอะไร
เดี๋ยวพี่
บาดลงเลย
กันสองคนจนน้ำแตกน้ำแตน
ตอกลงเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวไหม
สีหุ่น ไปละ
อ๋อ เดี๋ยวผมจะเด้ขึ้นไปให้เด้อ
ตื่นมาก็เจอจังซี่เลย
เดี๋ยวว่าสิถอดนี่ออกก่อน
นะ อ๋อถอนเกี่ยวแล้วป่ะ
ครับ
ตื่นมาก็เจอเลย
แม่นบ่วะ บ่เกี่ยวนี่วะ บ่เกี่ยวพี่ แม่นวะนี่ แม่นวะเดี๋ยว ถอดออกก่อน
แม่นบ่
เพราะมันสิได้แข็มจากที่ไป โอ้ยมันน่ะพันเขียวเลย
แม่นบ่
แม่นถอดนี่
ให้ซ่อมก๊อกน้ำ
โอ้ยเหม็นน้ำอิหยังวะโอ้น้ำขังข้างสาย
เหม็นบ่
อืม
น้ำเน่า จั่งใดกันนี่ สร้างจำเป็น
พันอีกรอบบ่นี่
พันครับ แต่อันนี้ไว้ของผม
อันนี้เดี๋ยวโอลิงอันนี้ล่ะ
อันนี้
น้ำแตกน้ำแตน
แย่ลงมาเราเจ้าไป
เดี๋ยวพัน
ฟังแย่ลงมาได้เลย
นึกว่าเฮ็ดอิหยังกันปอกปอกปอกแป๊ก ซ่อมก๊อกน้ำ เอาคือยังได้พันมันต้องพันบ่ปกติ
พันไหนครับ
แล้วคนทางล่างสิเป็นลมแล้วนะ
เดี๋ยวเอาเกี่ยวเจ้าแง่ใส่หู
เดี๋ยวนะ
เอาฮะ
เดี๋ยวสักคน
เดี๋ยว
ไปทางไหน คุณบอก
ไม่ได้เคลียร์ตู้
คุณ ปนปี ทั้งสอง
มันอยู่ข้างล่างมันสิเป็นลมแล้วนะ ต้องพันหลายขนาดนั้นเลยวะ
พันซื่อๆเลยล่ะ
พันซื่อๆ โอ้ย
เอาใส่เครื่องน้ำมาอูลิงนี่
ครับ แง่ลงมาเลย
สร้างจำเป็น
โอเค
สร้างจำเป็นสร้างจำเป็น
เห็นปะ
เอาเดี๋ยวลองหมุนตามเข็มนะ
ได้ปะ
มันก็เลย โอ้พันแน่นโพด
ฮะ
พันแน่นโพด
พันสเต็มแม็กเลย
ก็ว่าอยู่
เอาจักสามรอบสองรอบครึ่งสามรอบพอ
เว้ย